สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเฟิร์นนะคะ ในกิจกรรมเพิ่มเติม วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาล้างมือ 7 ขั้นตอน
ขั้นตอนที่ 1 ฝ่ามือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 2 ฝ่ามือถูหลังมือและถูซอกนิ้วมือ 3. ฝ่ามือถูซอกนิ้วมือ 4. หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ 5. ถูนิ้วหัวแม่มือ 6. ปลายนิ้วมือถูฝ่ามือ 7. ถูรอบข้อมือ
ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการล้างมือ 7 ขั้นตอน แล้วมาพบกันต่อในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ